ลูก แปด เดือนใช้ยาสีฟันเด็กฟลูออไรด์ พันppm ได้ไหมคะ ตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรกของลูกที่งอกโผล่พ้นเหงือกขึ้นมา คุณแม่เลือกใช้ยาสีฟันเด็กเลือกที่ฟลูออไรด์ พันppm ได้เลยตั้งแต่ฟันน้ำนมซี่แรก เพราะว่าจะมีประสิทธิภาพช่วยในเรื่องของการป้องกันฟันผุ และถ้าคุณแม่นะคะ อยากจะช่วยเรื่องของกลิ่นปากลูกด้วย อยากจะช่วยเรื่องของการลดคราบพลัคที่ฟันลูก เลือกยาสีฟันเด็กนะคะ ที่มีพรีและโปรไบโอติกส์นะคะเนาะ เพราะว่านวัตกรรมพรีและโปรไบโอติกส์ในยาสีฟันเด็กนี้นะคะ ช่วยเรื่องของปรับสมดุลในช่องปาก ช่วยเรื่องของการลดฟันผุนะคะ ช่วยในเรื่องของกลิ่นปาก แล้วก็ช่วยในเรื่องของลดคราบพลัคที่ฟันของลูกด้วย รสชาติของโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็มีรสของสตรอเบอรี่ด้วย ไม่เผ็ดไม่เย็นซ่าไม่แสบปาก เหมาะแก่การแปรงฟันแห้งให้ลูกอย่างที่สุดนะคะ หรือว่าจะแปรงฟันแล้วก็ให้ลูกบ้วนน้ำตามก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ใช้ได้ตั้งแต่ฟันซี่แรกของลูกที่งอกโผล่พ้นเหงือกขึ้นมาได้เลย เลือกใช้เป็นยาสีฟันเด็กสูตรใหม่ Pre and Probiotics นะคะเนาะฟลูออไรด์ พันppm ของ Kindy แบบแม่โบก็ได้ค่ะ จะเลือกใช้เป็นยาสีฟันเด็กคินดี้นะคะ สูตรเดิมของเขาก็เลิศไม่แพ้กัน พิกัดแปรงสีฟันเด็กแล้วก็ยาสีฟันเด็กของคินดี้จิ้มได้เลยนะตะกร้าด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแม่โบ